ค่ะอาจารย์เอ๋มาอีกแล้วจะมาต่อจากคลิปที่แล้วที่เราอธิบายถึงเรื่องวัตถุโบราณที่อยู่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์และต้นประวัติศาสตร์ของจีนนะคะในวันนี้ก็จะพาชมสมบัติจากราชวงศ์ฮั่นนะคะซึ่งจะมีอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเครื่องประดับที่จะพบเห็นกันได้บ่อยหน่อยและจะอธิบายได้ได้ละเอียดนิดนึงนะคะชาวจีนได้พัฒนาความสามารถความเชี่ยวชาญในเรื่องของการแกะหินการเข้าใจธรรมชาติของหินเนื่องจากว่าภูมิประเทศของเขามีภูเขามีแม่น้ำนะคะแล้วก็ภูมิประเทศเหมาะมากๆในการที่จะหาทรัพยากรมีค่าแร่ธาตุที่มีค่าเพราะนั้นจีนจึงเป็นวัฒนธรรมใหญ่ต้นๆที่มีความสามารถในการที่จะทำงานศิลปะในเชิงประดับตกแต่งออกมาด้วยหินมีค่านะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นกำไลหยกจากราชวงศ์ฮั่นนะคะจะสังเกตได้นิดนึงว่าข้อที่หนึ่งนะคะกำไลโบราณเนี่ยวงจะใหญ่วงวงจะใหญ่มากทีเดียวเพราะว่าสมัยโบราณนั้นถ้าในราชวงศ์ต้นๆของจีนนั้นกษัตริย์ก็ก็ใส่กำไลนะคะผู้ชายจะใส่กำไลด้วยนะคะอันนี้กำไลในรูปแบบที่พบเห็นของราชวงศ์ฮั่นนั้นจะมีหินหลายประเภทนะคะเช่นหินแกรนิตก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นหินดำนะคะส่วนลวดลายนั้นถ้าเป็นผู้ชายลายบังคับผู้ชายเลยคือลายมังกรนะคะจะเป็นเหมือนกับมังกรสองหัวมาประจบกันตรงกลางนะคะแล้วก็จะเราจะเห็นหูเห็นเป็นหน้าของมังกรนะคะทีนี้การแกะสลักเนี่ยก็ถือว่าพัฒนากันมาตามยุคสมัยยุคแรกๆก็อย่างที่บอกคือความชำนาญอาจจะยังไม่มีก็จะเป็นหน้าตาเรียบๆง่ายๆก่อนนะคะพอยุคต่อมาเริ่มจะมีรายละเอียดมากขึ้นนะคะมังกรมีครีบตรงกลางนะคะครีบกลางตัวมีลายสลักลงไปเพื่อจะให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นเกล็ดอย่างนี้เป็นต้นนะคะหูหน้าตาอยู่ตรงนี้เล็กๆนะคะมาบรรจบกันส่วนในเรื่องของเนื้อหินนั้นนะคะก็เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องของหยกอยู่แล้วนะคะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ากำไลในยุคโบราณก็คัดเลือกมาทำก็ใช้หินใช้หยกอะค่ะหยกเราจะเห็นได้เลยว่าเห็นเป็นแสงนะเป็นหยกเนื้อคล้ายๆขนมเปียกปูนนิดนึงนะคะเวลาไม่ใช้ไฟส่องมองจากภายนอกก็เป็นสีดำสนิทเลยนะคะนี่เป็น กำไล วงที่ทำด้วยหยก นะคะ ต่อมาจะดูทางนี้นิดนึงค่ะ จะมี แหวนประเภทหนึ่งของ จีนที่เขาจะใส่ขอประทานโทษนะคะ กับนิ้วโป้งนะคะ ผู้ชายจะใส่แหวนนิ้วโป้ง แล้วแหวนนี้ส่วนใหญ่แล้วที่พบเราก็จะ ค้นพบว่าเป็นแหวนที่ทำด้วย หินหยกนะคะ มันจะเห็น เห็นแสง นะเห็นไหมคะ มันน่าจะกล้องจับเห็นนะคะ แหวนพวกนี้เป็นแหวนสำหรับผู้ชายนะคะ วงจะใหญ่แล้วก็ธรรมเนียมของจีนเขาจะใส่ที่นิ้วโป้งนะคะ ส่วนแหวนในรูปร่างอื่นอย่างเช่นแหวนแกะสลักแล้วก็ เป็นแมงทับนะคะ แมงทับก็ถือว่าเป็นแมลงที่มีความเป็นมงคลนะคะก็ใส่แมงทับกัน นะคะ หน้าตาของแหวน ให้ดูการแกะสลัก ค่ะ แล้วก็หินก็เป็นหินที่โปร่งแสงแบบนี้นะคะ เนื้อหินมีหลายแบบนะคะ อย่างวงนี้ก็จะ ขาวใสหน่อย กล้องพอมองเห็นนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นวงที่เราอาจจะไม่ทราบแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เครื่องประดับนะคะ อันนี้เป็น แม่แบบของ ของการพิมพ์ ตัวอักษรนะนะคะ เราจะเห็นว่าเขาแกะสลัก แบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีใช้คือเขาจะมีไม้กลมๆสอดตรงกลางแล้วกลิ้งลงบนหมึก แล้วจากนั้น เวลาเราพิมพ์ตัวหนังสือก็จะกลิ้งไปอย่างนี้ก็คือจะอ่านได้ เช่นกลิ้งไปด้านนี้ ก็จะอ่านเป็น เป็นเหมือนคำพูดอะเป็นเหมือนสิ่งที่ก็ต้องการเขียนก็คือเป็นพิมพ์คือระบบพิมพ์เนี่ยจีนเป็นประเทศแรกของโลกที่พบ หลักการพิมพ์นะคะค้นพบว่าจะพิมพ์ยังไง อันนี้ก็คือแม่พิมพ์หิน ที่เป็นตัวอักษรจีนนะคะ ในราชวงศ์ฮั่นมีตุ๊กตาน้อยๆ ตุ๊กตาเล็กๆที่เป็นมีชื่อเสียงนะคะ อันนี้ก็ทั่วโลกจะรู้จักว่าตุ๊กตา The Dancers of Han ก็คือเป็น เป็นตุ๊กตาร่ายรำ เป็นนางรำตุ๊กตา ของราชวงศ์ฮั่น ซึ่งจะทำ เข้าใจว่าคือพบจำนวนมากนะคะ พบจำนวนมากในแหล่งในเมือง ที่ขุดลึกลงไปที่ค้นพบเมื่อประมาณปี พัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็ค้นพบเมืองโบราณ ที่จีนค้นพบแล้วก็จะค้นพบตุ๊กตาพวกนี้มากก็นักวิชาการก็จะสันนิษฐานนะคะ สันนิษฐานว่าเป็นเหมือนเป็นพวกเครื่องรางที่เขาใช้ติดตัวมากกว่า เพราะพบจำนวนมากก็เหมือนเหมือนเรามีพระเครื่องอะไรทำนองนี้ค่ะ ทุกคนก็จะสามีได้สามารถมีสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ ก็จะทำด้วยหินเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ก็จะเป็นหินในรูปแบบต่างๆ อันนี้จะมองเห็นความใสของหินนิดนึงนะคะ อย่างตัวนี้ ก็จะมีจากหลายวัสดุเลยทีเดียว ถ้าเป็นหินหยกก็จะมีความโปร่งแสงอยู่นะคะ อันนี้อาจารย์เอกมองพาชมพอให้เห็นภาพว่าวัสดุ หินนะคะ ต้องยอมรับว่าจีนเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ทำออกมาหลายรูปแบบมาก ทั้งเครื่องใช้ไม้สอยเครื่องประดับศิลปะ แม้แต่เครื่องเรือนก็ใช้หิน อาวุธก็ใช้หินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราพากันต่อนะคะ ในดูในเรื่องเครื่องใช้ของของหิน เครื่องใช้หินที่เราค้นพบในราชวงศ์ฮั่นนะคะ ในยุคเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีเครื่องใช้ของฝ่ายหญิงนะคะ เช่นอันนี้ เวลาเราค้นพบเรามักจะไม่เข้าใจว่าจะเป็นอะไร ค่ะ เป็นหินที่มี รอยลึกลงไปนะคะ คืออันนี้เป็นเครื่องใช้สำหรับผู้หญิงคือใส่ประแจะสีผึ้งอะไรพวกนี้นะคะ เราจะพบที่โต๊ะเครื่องแป้ง ผู้หญิงจีนก็จะใช้สิ่งเหล่านี้ ใช้ แล้วแต่เป็นเครื่องประทินความงามนะคะ คือมีนักวิชาการก็ได้จัดประเภทเอาไว้นะคะ แล้วก็ลวดลายจะเป็นคล้ายๆผอบลูกจันทร์บ้านเรา ค่ะ ที่เราเรียกผอบลูกจันทร์เป็นเหมือนดอกไม้นะคะ แล้วก็บรรจุ บรรจุสีผึ้งหรือบรรจุเครื่องประทินความงามลงไปในนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ทำด้วยหิน หินอ่อนหรือว่าหยกนะคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นพระราชวงศ์ก็จะเป็นหยก นี่นะคะ แล้วก็จะมีเครื่อง เครื่องประดับเล็กๆที่เป็นลายดอกไม้ของผู้หญิงเหมือนกัน นะคะ สำหรับห้อย เป็นเหมือนคล้ายๆจี้ อันนี้เป็นของผู้หญิงก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ส่วน ของผู้ชาย ก็จะเป็นลาย เข้มแข็งหน่อยค่ะ เป็นกลมๆง่ายๆ แต่ว่าเป็นลวดลายแบบผู้ชายเห็นชัดนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอส่องอนุญาตนิดหนึ่ง ถ้าเราเราส่องด้วย ก็เห็นหินเป็นเหมือนหยกนะคะ มีความโปร่งแสงอยู่นะคะ และในยุคฮั่นนั่นเองก็ได้ใช้หินมีค่าเหล่านี้ที่ค้นพบเนี่ยทำกระทั่งถ้วยนะคะอย่าง นี้นะคะ ก็ใช้ในชนชั้นสูงก็จะเป็นพวกถ้วยที่ทำด้วยหินด้วยหยกนะคะ อันนี้เราจะให้เห็น นี่เป็นถ้วย มีน้ำหนักมากเลยล่ะค่ะ จะมีตราประทับสลักไว้นิดนึง ถ้าเห็นเนี่ยถ้าเห็นเห็นลางๆ ด้วยความเก่าก็อาจจะมองไม่ชัดนิดนึงนะคะแต่ว่ามีลวดลายแน่นอนนะคะอันนี้ก็เช่นกันอันนี้จะพิเศษนิดนึงคือเป็นลวดลายทั้งใบเลย ไม่ทราบว่ามองพอเห็นนิดนึงไหมคะ เป็นลวดลายทั้งใบเลยนะคะ อันนี้ นี่ก็ถ้าส่องด้วยไฟ จะเห็นได้ว่าจีนเริ่มพัฒนาในเรื่องของการแกะสลักหินมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นแล้วนะคะก็มีเครื่องใช้ไม้สอยหลายอย่างวันนี้อาจารย์เอจะ จบด้วยแบบอะไรที่มัน กล่อมเหนิดนึง <laughs> กล่อมเหนิดนึงนะคะพาท่านผู้ชมมาพบกับ หมอน จบคลิปนี้แล้วก็นอนฝันดีได้เลยค่ะ หมอนโบราณของจีนหนักมากๆนะคะ ทำด้วย หยกนะคะเพื่อที่จะนอนแล้วก็ได้ความเย็นนะคะ นี้เราจะมาให้ดูในหลายรูปแบบนะคะหมอนสามก้อน ดูส่วนใหญ่ถ้าเป็นหมอนเนื้อเนื้อหินขาวก็จะเหมาะ กับผู้หญิงนะคะ หมอนหยกนะคะคนจีนนอนกับหยกนะราชวงศ์ชั้นสูงแล้วจะนอนกับหมอนหยกนะคะ อันนี้ตรงนี้ทางเราก็ไม่ทราบว่า Dunlopillo จะเอาไปพัฒนาไหมแต่ว่าเย็นแน่นอนนะคะนอนลงไปนี่เกิดความเย็นที่ต้นคอแน่นอนไม่มีความร้อนแน่นอนนะคะก็ก้อนหินหนักๆอย่างนี้เลยก็เป็นสิ่งที่หาชมได้ยากอยากให้ทุกท่านมาชมที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินที่หาดใหญ่นี้นะคะแล้วก็ ขอให้ทุกคน ฝันดีหลับฝันดีกับหมอนหยก จักรพรรดิค่ะ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ ผู้รับมีความสุขนะครับ ผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ